โอ้โหเกม
ปัญหาจะเจอแล้ว
เกมดีนะ
บัค
เอ๊ะอ๋อมันขึ้นฮิวพระเจ้านี่หว่า
เออใช่มันจะขึ้นฮิวเห็นป่ะพี่ แล้วมันไปฮิวพี่ป่ะ
ไม่ใช่มันฮิวตัวพระเจ้า
พี่ <laughs> ไม่มันขึ้นบั๊กจริงๆพี่ลองไปใกล้ๆดูดิ เห็นไหม
ผีก็อุ้มไม่ได้ด้วย
เออ
ผีอุ้มไม่ได้ด้วย
แล้วเลือดมันเสียบอะ
เฮ้ย
เห็นไหม
เลือดมันแค่ไหลนะ
ปุ่มฮิวขึ้นแต่กดไม่โดนพี่
โอ้ ฆาตกรยังงงเลย
ฆาตกรจะก็ยืนมองอะพี่เรา เฮีย
เดี๋ยวผมอัดคลิปก่อนเพื่อส่งให้แอดมินดู
เออก็อัดผมก็อัดอยู่เนี่ย
ในดิส
แอดมิน
พระเจ้าอัดใช่ป่ะ
เรื่องจีบอะไร ใช่อัดอยู่
เฮ้ยแล้วมันลงไปติดได้ไงวะ
บอลอัดเลยก็ได้
ตอนจังหวะดึงพี่อ่ะพี่แล้วมันตอนแรกอะปุ่มมันขึ้นปุ๊บผมกดจะดึงพี่ปุ๊บแล้วคราวเนี้ยมันหายแล้วผมก็ติดเลย
เฮียวันนี้เจอบั๊กทั้งวันเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยคานได้ไหมคานได้ไหม
จบละ
คานได้ไหม
ไม่ได้เลยพระเจ้ามันวาร์ปกลับคือทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรมันก็อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอย่างเดียวเลย
เนี่ยถ้ามีลุกเองนะ เนี่ยมันขึ้นปุ่มฮิวอยู่นะเนี่ยตอนนี้
ลูกเองก็ติดเหมือนกันพระเจ้า ตอนโดนผี
แต่ตอนเดินเข้าขึ้นบันไดอ่ะมีคนปั๊มแต้มฆาตกรนะ
อุ้ย อ๋อนึกว่าดึงผม
เอ้า
มันอยู่ใกล้กัน
อยากไงแล้วถึงจะได้จบเกมนี้ผมอยากจะรู้จริงเลย
ฆาตกรฆ่าหน่อย ฆ่ากูทีฆ่ากูเถอะ
รอแห้งตายอะ
โอ้
หิวปั๊มแต้มกันเลย
โหเกม ฆาตกรบอกเราสนุกไหม
เฮ้ย เกมกากเหลือเกินนะ
ฆาตกรกำลังงงอะ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ผมไม่ได้มาดูบั๊กตอนแรกไอ้ห่า
ตอนแรกมันจมครึ่งตัวเว้ยแล้วก็โดนผีตี
ใช่
คิดว่าผีตีแล้วจะหลุดนะแต่ว่าไม่หลุด
ไม่หลุดดิ
ดูเดี๋ยวแทนที่มันจะเป็นคิวมันก็
มันบักเพราะบันไดหรือมันบักเพราะตัวใหม่
น่าจะมาเพราะบันไดหรือเปล่า
บันได บันได
เพราะว่าผมนอนอยู่ข้างนอนอยู่กลางบันไดเลยมันเลยแบบบั๊กหรือเปล่า
แล้วแต่ตัวใหม่ก็มีส่วนนะเพราะมันเป็นโมเดลใหม่ไง เอาอาจจะลงเนี่ยมอดไม่ละเอียด
โคตร
เอาแล้วมันอุ้มสองคนได้ไง
ไอ้มันอุ้มต่อพี่ <laughs> อะไรครับเนี่ย
ตายกูตาย
ดูเกมดีครับ
กูตาย
ไอ้ผมโดนแขวนด้วยปะเนี่ย
ตายดา
เฮ้ยผมขี่ฆาตกรว่ะ ผมอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยผมเฮ้ยเนยข้ามหน้าต่าง
ฆาตกรก็เป็นบอท
เอ้าอยู่ดีๆโดนแทง <laughs>
นี่อะผมโดน-1ฟรีเลยเกมกาก
เรียบร้อยนะโอ้โหผมถลายไปกับพื้นแล้วพี่ถลายตามเนื้อไปแล้ว ผมเป็นวิญญาณ ลอยอยู่บนแล้วผมก็จมดินไปแล้วนะ เรียบร้อยอะ-1แบบไม่มีอีโก้นะ
ใช่
<laughs> เรียบร้อยอะ
ลบแบบไม่ได้ทำอะไร
ไอ้คนนี้ก็น่าจะบอทหรือเปล่าเนี่ยคอเด็ด
ตีลมดมหญ้าใช่มันเป็นบอทตอนมันตีผมเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อบอทมันปั่นเครื่องเสร็จแล้วมันก็ออกไปแล้วพี่
เหี้ยก็เหี้ยเลย
บอทวิ่งไปไหนอะ
เอาแล้วมันเปิด
เฮ้ยผมเห็นพี่ยืน
ประตูแล้วทำไม entity จอผมมันไม่ขึ้นวะ
อ๋อพี่โน้ตเขาออกหลุมพี่
อ๋อใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เรื่องเลย
วิญญาณ เขาอยู่บนหลุม ยืนรอบนหลุมเลยพี่วิญญาณเขาอะ
<laughs>
เรียบร้อยนะ
เหี้ยนะแบบเนี้ยแหลกแหลกแบบเนี้ยไม่ไหววะ
ไหวอะมันไม่แหลกไงพี่มันแหลกไม่พอมันหลุดอีกนะฮะหลุด2
เกมแม่ง
ครั้งด้วยประเด็นนะไม่ได้หลุดแค่ครั้งเดียว
เออแต่ผมเพิ่งหลุดนี่แหละนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งเคยหลุดนี่แหละ
ผมหลุด 2 ครั้งนะพี่ตั้งแต่เล่นมา
เซิร์ฟกระโปง
เรียบร้อยนะ
เหมือน
แล้วหลุดสองครั้งซ้อนเลย
ลบแบบไม่มีโก้เลยกู ลบแบบงง
เนี่ย-1เนี่ยโอ้-1ทุกคนอะเมื่อกี้
ๆรออะไรอะ พี่เอากุญแจไปใช่ปะ
ใช่ผมเอากุญแจไป
เรียบร้อย <laughs> แม่งไปยืนบอทออกหลุมเฉย และบอทอีกตัวหนึ่งก็ไปออกหลุมเหมือนมัน
โคตรปั่น